สวัสดีค่ะ มาพ้อกับป้อมซ่าคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมซ่าสิพาพี่น้องมาแนะเอ่อมารู้จักกับต้นไม้ชนิดนี้จ้ะ นี่ป้อมซ่าเพาะชำไว้แล้วเดี๋ยวมื้อนี้สิมาพาพี่น้องปลูกกัน นี่ป้อมซ่ามาจากที่ทำงาน แล้วก็เพาะชำไว้ประมาณหลายเดือนนะจ้ะประมาณสองสามเดือนได้ละ รากเขาเริ่มจะแบบว่าเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าสิมาเพาะชำกันเอ่อต้นนี้เป็นเอ่อมันชื่อว่า Rhipsalis เนาะออกเสียงเหมือนภาษานอร์เวย์เดี๋ยวป้อมซ่าสิขึ้นชื่อมาให้ละถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถไป search หาได้ในเอ่อ Google นะจ๊ะนี่เอ่อมันจะมาจากทางอเมริกาใต้จ้ะพี่น้องต้นอันนี้มันมันมันเอ่ออยู่ในสายพันธุ์ของอยู่ในของตระกูลของตะตะบองเพชรจ้ะเนี่ยก็สังเกตเบิ่ง คล้ายๆตะบองเพชรป้อมซ่าก็คิดว่ามันแปลกๆดี ก็เลยอยากปลูกไว้ มันก็น่ารักดีก็ ก็แล้วแต่ความชอบเนาะจ้ะนี่ป้อมซ่าก็มาชำไว้แล้วก็ได้สิมาปลูก ต้นไม้ชนิดนี้ถ้าเอ่อเขาสิมักแสงแดดรำไร แหน่จักหน่อยแต่ว่าบ่เขาสิบ่เอาไว้ใกล้กับกระจกเอ่อบ่เอาไว้ติดกับกระจกจนเกินไปเพราะว่ามันสิไปทำลายอัน อันใบของอันต้นไม้เราเนาะ แล้วก็เอ่อเลี้ยงค่อนข้างง่ายอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเราบ่ค่อยได้ให้น้ำเขานี่เขาเขาอยู่ทนเขาอยู่ได้นานสำหรับผู้ใดที่แบบว่าบ่มีเวลาให้น้ำหรือว่าบ่บ่มีเวลามาดูแลเขานี่ก็ถือว่าอันนี้ก็ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วก็ อ่าใบเขาบ่ค่อยร่วง ก็ลดปัญหาในการเก็บกวาดดูดฝุ่นเนาะอ่าถ้าดอกเขาถ้าเลี้ยงเขาได้ดีเขาสิออกดอกตัวตามแง่ง ตามแง่งของอัน ของอันดอกดอกดอกไม้เรานี่จ้ะแต่ว่าอยู่ที่ทำงานนี่มันบ่ค่อยได้โดนแสงแดดพอบ่โดนแสงแดดปุ๊บมันสิบ่มัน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 สิบ่ได้ออกดอกเลยจ้ะเดี๋ยวป้อมซ่าสิพยายามเลี้ยงลองเบิ่งดอกมันสิเป็นดอกเล็กๆที่ออกตามตุ่มตาของอันตัวต้นต้นไม้เขานี่อ่าตามที่ป้อมซ่า search เบิ่งมันสิมีสีขาวสีแดงก็แล้วแต่อาจสิแล้วแต่สายพันธุ์แต่ตระตระกูลเขาคือคล้ายๆกระบองเพชร ก็เดี๋ยวป้อมซ่าสิมาอันอ่าเปลี่ยนกระถางแล้วลองเลี้ยงเบิ่งความยาวของเขาเอ่อประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรถ้าเกิดว่าเราห้อยไว้ ห้อยไว้มันมันมันเป็นพุ่มสีเขียวลงมาแล้วก็ความยาวนี่ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ง่ายในการขยายพันธุ์สังเกตที่ป้อมซ่ามาปักชำมันก็ ออกออกออกรากขนาดนี้แล้วปุ๋ยเราก็บ่จำเป็นจะต้องให้เขาแบบให้ปุ๋ยอ่า สองสามปีนี่คือแบบบ่จำเป็นต้องให้ปุ๋ยดูขนาดนั้น อันนี้เลี้ยงง่ายจ้ะตามที่อัน ป้อมซ่ารู้ข้อมูลมาเลี้ยงง่ายแล้วก็อ่าน้ำบ่จำเป็นต้องแฉะจนเกินไป แสงแดดก็ให้ขอให้มีแสงแดดอ่าร่ำไร แสงแดดที่มันกระทบเขาแต่ว่าพยายามอย่าเอาตัวเนี้ยไปไว้ใกล้กระจกมากเกินไปเพราะว่ามันสิร้อน แต่ว่าเอ่อที่ที่ป้อมซ่าอยู่นี่คือแบบว่า แดดนี่สิน้อย เพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อตรงที่ที่เราเอาเอาเขาไปวางนี่มันเจอแสงขนาดใดความร้อนจากกระจกที่เอ่อผ่านเข้ามาในบ้านเรานี่มันร้อนขนาดใด เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจสิแบบว่าอ่าขึ้นอยู่กับว่าลักษณะบ้านเราเป็นแบบใดแล้วก็พื้นที่แดดลมอิหยังก็แล้วแต่อ่าเราต้องสังเกตเบิ่งอาจจะบางพื้นที่อาจจะเอาไปไว้ใกล้กระจกก็ได้เพราะว่าอาจสิบ่มีความร้อนมันอาจสิหนาวสมมุติจั่งป้อมซ่าตอนนี้ก็คือแบบว่ามีแสงแดดก็จริงอยู่แต่ว่าไม่ได้มีความร้อนเลย มันหนาว เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเราเอาไปไว้ใกล้กระจกก็ถือว่าได้สำหรับป้อมซ่าแต่ว่าบางพื้นที่อาจสิเป็นอ่าพื้นที่เขตร้อนแล้วยิ่งเอาดอกไม้ไปไว้ในใกล้ๆกระจกนี่มันสิทำให้แดดนี่เผาไหม้ตัวดอกไม้ของเราได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในการเลี้ยงเขาจ้ะพี่น้องอ่าดอกไม้อันนี้อ่าสังเกตเบิ่งเขาสิอุ้มน้ำไว้ตามไว้ตามลำต้นเขาคล้ายตะบองเพชรเพราะว่ามันเป็นตระกูลเดียวกันกับตะบองตะบองเพชรเนาะอ่าเนี่ยเวลาเขาเกิดเขาก็จะเกิดยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้แล้วมันก็สิเกิดแล้วมันก็สิแตกแตกแล้วก็เป็นย้วยลงมาเป็นพุ่มลงมาสีเขียวเพราะฉะนั้นแล้วก็ป้อมซ่าสิลองเลี้ยงเบิ่งชื่อเขาบอกว่า Rhipsalis เดี๋ยวพี่น้องสิก็ไปลอง search เบิ่งเดี๋ยวป้อมซ่าสิเอาตัวแม่อ่าขึ้นไว้ในภาพว่าตัวแม่เขาเป็นแบบใดเนาะอันตัวแม่ของเขาน่ะบ่เคยได้เจอแดดอยู่ที่ทำงานมันมันมันอยู่ในที่ทึบแต่ว่าเขาสิเปิดแสงตลอดคือเขาได้เฉพาะแสงไฟแต่แสงแดดจริงๆอ่ะเขาบ่เคยได้รับแสงแดดเลยต้นแม่เขาเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะแบบว่าถ้าที่ถ้าป้อมซ่ามาเลี้ยงอาจสิมีดอกก็ได้เพราะว่าถ้าป้อมซ่าเอาไปไว้ใกล้ๆกับอันหน้าต่างเนาะอาจสิได้เห็นดอกของเขาก็ค่อยเลี้ยงเบิ่งว่าเขาเป็นลักษณะแบบใดเนี่ยป้อมซ่าได้กระถางน้อยๆเล็กๆมาอ่าเอ่อป้อมซ่าสิแนะนำนิดนึงว่าสมมุติว่าเราอั่นปักชำมาเนี่ยบ่แม่นว่าแบบสิเอากระถางแบบใหญ่ๆมาเพื่อที่ให้เขาแบบขยายเต็มตัวมันบ่แม่นจ้ะเพราะว่าถ้ากระถางใหญ่จนเกินไปมันจะไม่เหมาะกับอ่าต้นเล็กๆกระถางที่ใหญ่ก็ต้องเหมาะกับอ่าแล้วเอ่อกับต้นไม้ที่มันใหญ่หรือเราต้องการที่แบบว่าสิเพิ่มไซส์ขนาดฉะนั้นฉะนั้นเอ่อต้นขนาดนี้กระถางแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะถ้าเกิดว่าเขาเขาต้นไม้เขาใหญ่เราก็ค่อยอัพไซส์กระถางขึ้นไปเพราะว่าเนื่องการที่เรารดน้ำลงไปแล้วอ่าต้นเขามีอยู่แค่นี้รดน้ำลงไปแล้วแบบน้ำก็ไปค้างไปแฉะอยู่ในกระถางถ้าเกิดกระถางใหญ่แล้วมันก็สิกลายเป็นแบบว่าเฮ็ดให้แบบรากเขาเน่าเนาะถ้างั้นเอากระถางแค่นี้พอก็ตามความเหมาะสมของอันเอ่อของต้นไม้ที่เราสิปลูกแต่ผมซาแนะนำอย่าเอากระถางใหญ่จนเกินไปก็อ่าปุ๋ยที่ป้อมซ่าสิปลูกก็เป็นปุ๋ยแคคตัสปุ๋ยแคคตัสเอ้ยบ่เป็นปุ๋ยแคคเอ้ยเป็นดินแคคตัสจ้ะพี่ เราก็ใส่ดินลงไปประมาณครึ่งนึงจ้ะพี่น้อง เราจะไม่ใส่จนดินท่วมอันนี้เพราะว่าถ้าดินท่วมนี่เสร็จปุ๊บเราเราสิยัดตัวต้นไม้เราลงไปมันสิเฮ็ดให้รากรากของต้นไม้ของเรานี่มันอั่น อ่า เกิดความมันบอบช้ำได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราใส่ดินเราใส่ดินประมาณครึ่งนึง แล้วก็ป้อมซ่าก็สิเอาต้นไม้ของป้อมซ่า หย่อนลงไป เสร็จแล้วเราก็จั่งค่อยใส่ดินเพิ่มเข้าไปจ้ะ เพราะว่าอันนี้เขาเขาเขายังรากเขายังไม่แน่นเนาะ รากเขายังเอ่อยังยังอ่อนแออยู่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะเราต้องเฮ็ดแบบนี้ ก็ใส่จนกว่าเอ่อดิน จะเต็มกระถาง สามารถเอาไปแขวนได้อันนี้ป้อมซ่าว่าน่าสิเหมาะกับการแขวน แขวนแล้วก็สิได้ย่อยลง แต่ว่าสิไปตั้งไว้อ่า จะใส่แจกันสูงๆ แล้วให้เขาเอ่อ ห้อยตกลงมามันก็เพิ่มความสวยงามได้อีกอีกแบบหนึ่งจ้ะ เดี๋ยว ค่อยมาลองเบิ่งว่ามันสิแบบ อ่า มีดอกให้ได้รับชมบ่ เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยเวลาเขาวางมันก็สิเพิ่มความสวยงาม ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การปลูกกระบ่ยุ่งยากจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นการปลูกที่ ไม่ได้ใช้เวลานาน แต่ว่ากว่าเราสิรอให้เขาออกรากก็ค่อนข้างใช้เวลาแหน่จักหน่อย เนี่ยเราก็สามารถไปตั้งไว้กับอัน อ่า โต๊ะรับแขกหรือโต๊ะทำงานก็ได้จ้ะนี่เขาก็จะเพิ่มความ กิ๊บเก๋ให้กับที่ทำงานหรือที่บ้านเราหรือว่าถ้าเอาเราไปห้อยไว้ ตามหน้าต่างหรือว่าตามกำแพงอันเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สิถ้าเกิดว่าดวงดีอาจจะได้เจอดอกของเขาเดี๋ยวป้อมซ่าสิมาอัปเดตเรื่อยๆให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วเขาก็สิยาวย่อยลงมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้ใดอยากมีติดบ้านไว้ก็ ไปหาซื้อเบิ่งได้จ้าแต่ว่าป้อมซ่าก็บ่รู้ว่าเขามีขายดูบ่อันแบบนี้ อันนี้ป้อมซ่ามาจากที่ทำงานเนาะชื่อต้น Rhipsalis ออกภาษาเป็นภาษานอร์เวย์คลิปนี้ก็ป้อมซ่าก็มีเอาต้นไม้ต้นนี้มาฝากพี่น้องซ้ำนี่ละจ้าเดี๋ยวกลับมาพ้อกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่านำเด้อจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมซ่าก็จะนำคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากอ่าท่านผู้ชมอีกแล้วก็อ่าถ้าผู้ใดมีคำถามก็ฝากอ่าคำถามไว้คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเราก็มาเดี๋ยวป้อมซ่าถ้าป้อมซ่าอ่ามีความรู้ก็สินำความรู้มาตอบคำถามให้กับอ่าเพื่อนๆได้ได้ ได้รับชมกันเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้อมซ่านำเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ